สร้างแชทกลุ่มคุยงานหรือแชทกลุ่มโรงเรียนใน LINE สามารถทำได้ง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการสร้างแชทกลุ่มบน LINE กันเนาะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับใครที่จะสร้างไว้คุยงานหรือว่าสร้างแชท LINE โรงเรียนนะคะทุกคน ซึ่งวิธีการสร้างก็ง่ายๆเลย อันดับแรกนะคะ ให้เรากดแตะเข้าไปที่ LINE จากนั้นนะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือสมาชิกในกลุ่ม เราก็ต้องทำการเพิ่มเพื่อนแอดเพื่อนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้เรากดเข้ามาที่แชท กดเข้ามาที่แชทก็คือตัวนี้นั่นเอง จากนั้นทุกคนแชทใดแชทหนึ่งที่เราต้องการสร้างแชทกลุ่มนะคะ หรือกดเข้าไปที่สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆ อย่างเช่นน้ำจะสร้างแชทกลุ่มเกี่ยวกับการส่งรูปภาพนะก็กดเข้าไปที่เพื่อนคนนั้น เพราะว่าเพื่อนคนนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ จากนั้นให้เรากดคำว่าเชิญ และให้เราติ๊กถูกเพื่อนที่เราต้องการจะเชิญเข้ากลุ่มนะคะ หรือดึงเพื่อนที่เราจะนำมาอยู่ในกลุ่มแชทนั้นขอน้ำก็จะเลื่อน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  เลื่อนหาก่อนไหนนะ เจอแล้วกดแตะไปหนึ่งที กดแตะไป ได้สมาชิกเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดคำว่าต่อไปมุมบนขวามือ และให้เราตั้งชื่อกลุ่มของเราค่ะ จะเป็นกลุ่มโรงเรียนก็ใส่ชื่อใส่ชื่อโรงเรียน หรือเป็นกลุ่มงานก็ใส่ชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นจะเห็นกล้องนะคะทุกคน กล้องอยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือให้เรากดเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กลุ่มนั่นเอง ต้องการรูปแบบไหนก็เลือกเลย ก็กดติ๊กถูกไป จากนั้นกดคำว่าสร้างได้เลยค่ะ สร้างได้เลย ตัวนี้นะคะ ถ้าเราเปิดเครื่องหมายติ๊กถูกไว้ นั่นหมายความว่าสมาชิกจะเข้าร่วมกลุ่มได้โดยอัตโนมัติ ตัวนี้กดคำว่าสร้าง ปั๊บ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้แชทกลุ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ